มีมีสะ
อืม
ทักทายสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องหมดทุกผู้ทุกคน
ได้มาสูบยาหมาเหรอ
มื้อนี้ค่อยกะ ได้มาเบิ่งสวนมันต้นเนาะทุกคน
ก็ได้มาสูบยาหมาเหรอ
เลาะเบิ่งสวนมันต้นนี่ กับเบ้าอินตาเพราะว่าอินตาสะแพทเพิ่นก็อยู่หลังพุ่นเนาะโอ้ เพิ่นมานำบ่
เออ
อืม
ก็ได้มาสูบยาหมาเหรอ
เฮ็ดหยัง
กลิ่นมาก
รู้ดีเนาะ
เจ้ารู้จักดีเจ้าเคยแบบ
อืม มันต้นก็ยังไม่ทันใหญ่เลยทุกคนเลย
แล้วก็มัน
มึง
มา ข้าวแต่ก็มันไม่เป็ดนี่เนาะ
เอามาอยู่จนมันต้น
เออ หักละ
ลำต้น หักนะหักนะ
มาเบิ่งเลย
นะนะขอเรียกเพชรหักอันหนึ่ง
ผมไม่ได้ใหญ่เลยทุกคนเลยนี่
เนี่ยทุกคนดินแตะ
บอินตามัน
นี่แบบ
เป็นหวัดเนาะไม่อยู่
อันนั้นคนไหนเนาะทุกคน
เลยพาเพิ่นมาเลาะเบิ่งสวนต้น
น้อยๆเขาเอามาทำได้ทุกคนเลยดูจะได้มาน้อยๆ ถ้าแต่ว่าเฮ้ย
โดนัทโดนัท
ท่านเฮ้ยทำแล้วติ้งติ้งกำลังพยายาม
โดนัทเอ้ย นี่
เนี่ยนะฮะ เดี๋ยวกำลังไป
ว่ามันหลวงมัน
นี่ติ้งเนี่ย แล้วแล้วแล้ว ทุกคน
เบิ่งแถวนี้ท่านเสียหญ้าแล้วเนาะทุกคน
นี่ดิน
หกก็หกนี่อันนี้เสียหญ้าแล้ว
นี่ดินแตะทุกคน อย่างนี้บ่ปานใดนะทุกคนบ่งามปานใด พูดถ้าพูดแล้วทุกคนค่อยสิพาไปเบิ่งนะทุกคนมันงามนะ
มันต้นก็บ่ได้งามเลย
แต่นี่บ่ปานใดทุกคน เออไปเบิ่งไปเรื่อยๆ
แดด
นั่นนั่นนั่นนะอ่ะอ่ะหนูนะ
ตายิ้มดิ
พูดอยู่เลย
ยิ้มด้วยนะ ยิ้มยิ้มยิ้มใช่กล้องอ่ะโอ้ยหน้ามืด
นั่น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 
ยิ้มดิ
นั่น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 
สิพาทุกคนมาเลาะสวนต้นบ่ได้กว้างปานใดเด้ทุกคนอันนี้ไปฮ้อนพุ่นพุ่น พุ่นแหละโอ้แดดฮ้อน แดดฮ้อนบ่อินตาละ พาบ่อินตาบนป่าเลยเนาะโอ้โหนี่น่าจะง่ายแน่เนาะทุกคนนี่ อันนี้เราแตะมัน มันต้นบ่ได้ ลำบ่ได้ใหญ่เลยทุกคนเลย บ่อินตาเพิ่นอยู่เนาะเพิ่นบ่อยู่เนาะก็เลยพาเพิ่นเฮามา แต่ก็แดดฮ้อนนี่ แดดฮ้อนเพิ่น นี่โหใหญ่ของมันทุกคนเลย
มันถือผ้าบนให้เฮาได้ทุกคน
ก็ยังยัง ยังบ่อินตาแดดฮ้อน
เป็นดินแตะ
น้องแม่
แถวนี้แหละ
ป้าบังหันบนป้า
พาบ่อินตาเพิ่นบนป่า
ดีนะมันก็บ่ได้ง่ายปานใดนะทุกคน แต่ว่า มันจะเอ๊ะจำดำผากว่าดำผาอีกได้ทุกคน
มีน้อยนึง ป้าเราไปหาเบิ่งปะ แขนโตไว้จับมือ แล้วก็เข้าก่อนที่ด้วยไปนะ
มาเด้อเสียยามมันต้นซอยกันเด้อทุกคนเด้อ
เฮ้ยเฮ้ยเธอเดินดูเอ้ยเอ้ยน้อยเธอเอ้ยมันไหมนะ โหมันยังดีก่อยค่ะ เบอร์มันล่มอยู่ที่
ปลาทูก็ให้คือว่าบุญตอนเนาะ
โหมันยังดีก่อย มันคือเจ็บ
โอ้ มันตอนก็ไม่ความมันงอก แต่มันไหวไหว อืม
นอนนิ่งนิ่งนานนาว ไอ้ย่าเดี๋ยวมาพี่
หัว
อันนี้สีแล้วแล้วนะคนนะเฮ็ดเป็นกองเป็นกองไว้ เดี๋ยวค่อยสิพาไปเบิ่งทางหน้าพุ่นแหละ เอ้า ยังทันสีได้นี่
พวกร้านคนขอมา
เฮ็ดโหมันต้นกะ
พวกแม่เจ๊คนขอละ
ยังอ่ะก้นอยู่ น้อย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 อ่ะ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 
มาไปน้ำพอเหรอ นอนดินมันเลย มันทำอะไร